มันเป็นช็อตบังคับใช่ไหมครับ
คือหนูกลัววันนี้มาตลอดเพราะสิ่งนี้เนี่ยแหละ โอ๊ย
มีสับขาหลอกด้วย
มันยากมากนะคะ การที่เราจะต้องหอมแก้มผู้ชายต่อหน้าคนอื่น
ผมพร้อมแล้วครับ ขอบคุณครับ ผมใช่ไหมครับ โอเค ก็พี่ๆก็ถือเป็นการขอบคุณพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับ
คือถ้าจะทำให้พี่ๆมีความสุข
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ ใช่ <laughs> มันก็เป็นความรู้สึกที่ จริงๆก็ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก คือพยายามจะแบบข่มตาหลับตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืน มันก็เหมือน มัน หลากหลายความรู้สึกเนาะ แล้วก็นอนไม่หลับ แต่ว่าพอมาถึงที่งาน พอได้เจอทุกคน ได้เจอ ครอบครัว ได้เจอคนที่รักเรา แล้วก็
ครับ
เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆ ญาติที่ไม่ได้เจอกันมานาน เพื่อนๆ เพื่อนสนิทที่โรงเรียนหรืออะไรก็ตาม คือมันเหมือนแบบมันก็มีพลังบางอย่างทำให้เราแบบ ฮึบขึ้นมาได้ แล้ว โมเมนต์ที่เดินมาเราเห็น คุณพ่อคุณแม่ทั้งของคุณพ่อคุณแม่ก้อยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่พี่ตูนอยู่ข้างหน้ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบ มันยากที่จะบรรยายอะค่ะ คือ มันคือคำนี้จริงๆ คือ เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้เห็นภาพแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจริงๆ ค่ะ
อ๋อก็ อยากแค่เหมือนอยากแค่มอบของขวัญให้เรา ผมพูดเบาหน่อยนะครับ พี่ๆน่าจะชินแล้ว
<laughs> ถ้าไม่ได้ยินก็
ครับเสียงชัตเตอร์น่าจะดังกว่า
<laughs>
ก็นะครับผม ครับจริงๆก็ เราก็คืนก่อนแต่งงานนะเนาะเราก็ไม่คิดว่าเขาเป็นจอมเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ชอบแบบโอกาสวันเกิดโอกาสปีใหม่หรือโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยเขาจะ จดจำแล้วก็มักจะสรรหาช่วงจังหวะ ของหรืออะไรที่ เราเคยบ่นว่าอยากได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาจะเก็บ เป็น memory ไว้ตลอด แล้วเขาจะมาปล่อยไม้เด็ดในช่วงวันต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ยครับก็เมื่อวานก็เป็นอีกวันที่ก้อยจอมเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาได้ทำงานของเขา ก็ผมเพิ่งตั้งให้เมื่อกี้ครับ ก็เขาชอบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็ ซึ่งผมมองว่า สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ผม ชอบในตัวเขาคือการ ที่ตลอดที่ผมคบกับเขา10 ปีอ่ะ ผมสังเกตว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ เซอร์ไพรส์หรือทำให้กับผมแค่คนเดียว เขามักจะจดจำ วันเกิดเพื่อน พ่อแม่ พี่ชายญาติหลาน ใครก็ตามที่อยู่ในวงจรชีวิตเขาเนี่ยเขาจะจำและเขาก็จะมักที่จะ มอบความสุขให้กับคนเหล่านี้เสมอซึ่งต่างกับผม ผมจะเป็นคนที
อ๋อไม่หรอก
่ ไม่สังเกต คนรอบข้างสักเท่าไหร่ไม่ได้ take care ใส่ใจคนรอบข้างมากเท่าไหร่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ซึ่ ง10 ปีที่ผ่านมามัน มุมนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสังเกตเขา จากการที่เราได้รับเองเราสังเกตเขาจากการที่เขาทำให้คนอื่นอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า ตรงเนี้ยมัน สอนเรา แล้วมันทำให้เรา มามองดูตัวเองแล้วอยากทำเป็นแบบนี้บ้างเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่นบ้างเป็นผู้ให้ที่ดีบ้าง
โอ้ไม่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  พี่ตูนให้เยอะแล
ในแบบเล็กๆอะไรเงี้ยครับครับครับก็
้ว อืม
ครับ ก็ ผมว่าทุกคนแหละถ้าสมมุติว่า มีใครสักคนที่เขา ทำให้เรามีความสุขอยู่เสมอ ไม่ต้องให้ของก็ได้แบบให้เรามีความสุขระหว่างวันหรืออะไรเงี้ย ผมว่าใครๆก็แพ้ทางใช่ไหม ครับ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 
เพลงแพ้ทางลาบานูนต้องมาแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
ก็อย่างที่พี่ตูนบอกค่ะคือก้อยเป็นคน ชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วมัน เวลาเห็นคนที่เรารัก มีความสุขยิ้มดีใจมันเราก็มีความสุขตาม ก็เลยเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์มาแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ย แล้วก็ มันก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะ เหมือนกับมีข้อความดีๆที่จะบอกเขาก่อนวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นของที่พี่ตูนอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนไปแอบไปหามาให้อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
เดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตคู่ของการเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการแล้ว
อืม
ครับ
เกรงไหมคะหรือว่าปรับตัวอะไร
เกรงตอนเนี้ยค่ะตอนที่สัมภาษณ์อยู่ <laughs> ตอนนี้คือเกรงที่สุด เอ่ม ก้อยคิดว่าเราคุยกันเนาะว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมแบบจากแฟนขยับเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็รู้สึกว่าในการปฏิบัติอะค่ะ ในความรู้สึกอาจจะเหมือนเดิมแต่การปฏิบัติอะค่ะ เราเอง เราก็ต้อง เหมือนกับเปลี่ยนสถานะ เป็นภรรยา ในอนาคตเราเป็นแม่ คือเราต้องมีบทบาทที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นถามว่าเกรงไหมก็ว่ามันเป็นอีกหนึ่ง บทบาทใหม่ที่ เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันต่อไปเพราะว่า10
ครับ
ปีที่ผ่านมามันก็ เราก็เรียนรู้กันมาในระดับหนึ่งพอมันเปลี่ยนไปอีกบทบาทหนึ่งมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกอะค่ะเหมือนเราได้สอบเลื่อนขั้น ใช่ตอนนี้เราจบม.6 แล้วเรากำลังเข้ามหาวิทยาลัย
ก็ อย่างที่ก้อยบอกเมื่อกี้ครับคือเรารู้สึกว่า เราได้ เรียนต่อ ในเหมือน ขั้นต่อไปของความเป็นคน คือเราคบกันมา10 ปีอะเราก็เป็นแฟนกันแล้วเราก็เป็นลูกของพ่อแม่ใช่ไหมครับ เรายังไม่ ได้แต่งงาน ไม่ได้มีลูกที่เราจะทำเพื่อเขา เราเป็นแฟนกันเราก็ยังเป็นลูกของพ่อแม่ยังเป็นเด็กอยู่เสมออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการแต่งงานหรือการมีครอบครัวเนี่ยแหละมันคือการที่ ไม่มากก็น้อยผมคิดว่ามันจะขยับ ความเป็น คนของเราให้มันสมบูรณ์ มากขึ้นไม่มากก็น้อยผมก็ ตื่นเต้นที่จะได้เรียนต่อ มหาลัยเหมือนกันแล้วก็ คือเราก็ซ้ำชั้นมัธยมมาหลายปีแล้วเนาะจน
<laughs> ดูจากหน้า
สี่ จนซ้ำชั้นมา44จนอายุ41แล้วเพิ่งได้เรียนมหาลัยมหาลัยเปิดแบบ ก็ยัง คือเราคิดว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ ตื่นเต้นกับ ความรู้สึกใหม่ๆตื่นเต้นในแง่ดีนะฮะไม่ว่าสุดท้าย มันก็ต้องเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่มีแค่ด้านเดียวไม่ใช่มีแค่ความสุขอย่างเดียว เราเจอความทุกข์ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง
อืม
วันนี้เราโชคดีมากที่ได้ หรือแม้กระทั่งวันที่เราไปแจกการ์ดให้กับผู้ใหญ่บางคน แล้วเราได้คำสอนดีๆ เราได้ คำเตือนสติดีๆจากท่านเหล่านั้น มาเป็นเก็บในคลัง ข้อมูลให้เราได้ใช้ คำเหล่านี้คำอวยพรเหล่านี้คำสอนเหล่านี้แหละที่จะถูก นำไปไม่มากก็น้อยไปบอก เราหรือไปบอกก้อยในอนาคตว่า เรา จะทำ มัน อย่างดีจะทำมันอย่างที่ผู้ใหญ่สอน ก็ตื่นเต้นที่จะได้ขยับที่ทางของตัวเองครับครับ
แต่กว่าจะได้ว่าที่เจ้าสาวที่เป็นภรรยาเมื่อเช้าก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะกับ
โอ้ย เอาด้วยความสัตย์จริงผมนึกว่ามันจะหนักกว่านี้นะครับ ไม่คือก็ไม่คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ
ก็ไม่ได้ดูอ่ะ
ท่าลูกเต้านั่นก็คือเป็นปกติเหรอคะ
<laughs> เออ <laughs> ก็ไม่ได้ดู
มันไม่ควรใช่ไหมฮะ
หนูว่าเพื่อนหนูว่าเกรงใจพี่ตูนเพราะว่าจริงๆอะก้อยอะบีฟไปว่าจัดหนักเอาให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าไม่ยากใช่ไหมคะแต่ละด่าน
ยาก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 แต่ว่าบางทีแบบบางทีการใช้ซองก็แก้ปัญหาได้
ไม่ก้อยให้เพื่อนแบบ create อะค่ะเพราะว่าคือเราก็อยากเห็นว่าแบบ ว่าการกั้นประตูจะเป็นยังไงแต่ก้อยก็ไม่ได้ดูเพราะว่าต้องซ่อนตัวอยู่ตอนนั้นก็เลยไม่รู้ว่าแบบพี่ตูนเจออะไรบ้างใช่
ครับผม
เมื่อเช้าที่กั้นประตูมีข้อความที่ถูกแชร์กันเยอะมาก
กลัวเมียเหรอครับ ครับ
พูดอะไรคะ
จำไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ทราบ
เขา เป็นรู้สึกจะเป็นประตูที่สองมั้ง
อือฮึ
เขาเอา เป็น พิงค์เพื่อนหนู
อ่ะฮะ
เอาคาถาบูชาเมียมา แล้วก็ให้เราร้องเป็นเมโลดี้
<laughs>
แต่แรกเราก็ร้องเป็นกะก๊อปปี้วง Bodyslam ไง
อ่าฮะ
เอาเมโลดี้แสงสุดท้ายมาแต่มันคำมันไม่ครบกันอะไรเงี้ย ก็เลยต้องด้นสดเอาก็ สุดท้ายผม ไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้ว
ลืมเร็วจังเลยนะ <laughs> เพิ่งเมื่อเช้าเองนะเออ ทำไมเป็นคาถาที่ลืมเร็วจัง
เป็นสาเหตุที่ผมสอบตกมัธยมมาหลายครั้งเนี่ยผมจำ
เขาบอกว่าอะไรนะ Happy life Happy wife happy life
ครับผม
ค่ะ
พอท่องคาถาเมื่อเช้าไปคนก็บอกว่าพี่ตูนก็เข้า อะไรนะคะพ่อบ้านใจกล้าเลย
คือยังไงฮะคือ
เกรงใจกลัวกลัวเกรงใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วใช้คำว่า เคารพมากกว่านะ
โอ้
ผมว่าไม่ ผม เหมือนไม่ใช่เคารพแบบเคารพแบบผู้ใหญ่เด็กอะไรเงี้ยเหมือนเคารพซึ่งกันและกันอ่ะคือแบบให้เกียรติคือ ถามว่ากลัวไหมก็มีเกรงนะ แต่ว่า เกรงใจแล้วก็เคารพในความเป็นส่วนตัวของเขาความคิดของเขา ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ ทุกอย่างมันก็ต้องเติมเต็มกันอ่ะมันก็เราขาดเขาเติมเรา เกินเขาขาดอะไรเงี้ย ก็เคารพกันตรงนี้แล้วก็พยายาม ประคับประคองมากกว่าครับครับ
ขออนุญาตถามในส่วนของสินสอดพอที่จะบอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เราสำคัญนะ
จริงๆ คือไม่ได้มองตรงนั้นเลยค่ะใจไปจดจ่ออยู่ที่ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ moment ของการสวมแหวนก็เลยไม่ได้สังเกตว่าแบบอุ๊ยพี่ตูนให้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มากกว่าที่เป็นพิธีการ
ครับ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับก้อยมันไม่ได้สำคัญไปกว่าการที่เราได้มีวันนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งคู่มองว่าต่างก็มาเติมเต็มกันและกันยังไงบ้างคะ
สำหรับผมคิดว่า ช่วงคือเราไม่ใช่คนคบกันแบบ ปีสองปีแล้วมาแต่งงานกันนะเนาะผมว่า เราต่าง ที่จะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาตลอด10ปีแล้วก็เติม ให้กันตลอด10ปีอยู่แล้วแล้วก็ ผมคิดว่า10ปีที่ผ่านมามันก็จะเราได้เรียนรู้แล้วมันก็จะเป็นเหมือนพื้นฐานที่ดีต่อการใช้ชีวิตคู่อีก20ปี30ปี40ปีถ้าเราโชคดี อยู่ได้ถึงนานขนาดนั้นครับก็ ระหว่างทางก้อยเขาก็ มักจะเติมให้ผมเป็นคนเติมให้ผมซะเยอะ ไม่ว่าผมจะไปทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าผมจะมีคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตใหญ่ถ้าเขาว่างเขาจะ ไปเชียร์ตลอดเวลา รวมถึงกิจกรรมออกไปวิ่งออกไปอะไรซึ่ง เขาก็ไม่ใช่คนตั้งแต่แรกเขาไม่ได้ออกกำลังหรือวิ่งตั้งแต่แรกเขาก็ เลือกที่จะมา ตากแดดตากลมกับเรานั่ง รถไปวิ่ง ไกลๆ30-40 กิโล
นั่งรถไปวิ่ง
นั่งรถไปวิ่ง
อ๋อนั่งรถแล้วลงไปวิ่ง
นั่น อะไรอย่างเงี้ยแบบคือลำบากอ่ะคือเขายอมที่จะแบบเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าเรา เคารพเขาตรงนี้มากในการตัดสินใจที่เขาอยากจะมาร่วมอยู่ซึ่งมันไม่ง่ายสำหรับใครบางคนที่จะมาอยู่ข้างผมที่แบบใช้ชีวิตแบบ สุดโต่งแบบว่าระห่ำทำอะไรก็อยากให้มันสุดๆเต็มที่อะไรเงี้ยครับครับเขาเติมให้ผมซะส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ครับ
ก้อยเองนะคะ ก็อยากเติม
สำหรับก้อยคือแบบ พี่ตูนเป็นทุกอย่าง เป็นแบบเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรัก แล้วก็ พี่ตูนจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ว่าพี่ตูน ทุกอย่างที่พี่ตูนทำอะ ได้เปลี่ยนให้ก้อยเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็ คือทั้งหมดทั้งมวลมันมาจาก ความรักแล้วก็ เราเคารพซึ่งกันและกันนะคะคือสิ่งที่พี่ตูนทำที่เขาปฏิบัติต่อครอบครัว กับแฟนเพลงของเขากับคนรอบข้างเขาความอ่อนน้อมถ่อมตัวของพี่ตูน ความเป็นคนใจดีของพี่ตูน มันทำให้ก้อยแบบ โตขึ้นมากๆคือก้อยเชื่อว่าตลอด10ปีที่ผ่านมาแบบพี่ๆก็น่าจะเห็นแบบ พัฒนาการของก้อยเนาะแบบความคิดเวลาเราเจอกันอะไรเงี้ยก้อยก็รู้สึกว่า พี่ตูนเข้ามา เขาไม่ได้เปลี่ยนก้อยแต่เขาทำให้ก้อย เป็นก้อยที่ดีขึ้น เรานั่นแหละมันคือสิ่งที่เขาเติมเต็ม ในส่วนที่ก้อยขาด ซึ่งบางทีพี่ตูนอาจจะไม่ได้บอกก้อยตรงๆหรือไม่ได้สอนก้อยตรงๆแต่ว่าการกระทำของเขา มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีเนาะ
ไม่
เราไม่เคยสัญญาอะไรกันเลยอะค่ะ
ไม่เคยสัญญาไม่เคย เหมือนแบบผูกมัดด้วยเงื่อนไขหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าถามว่า อนาคต คุยอะไรกันว่าจะทำอะไรก็ คิดว่าอยากจะมีลูกเลย คิดว่าอยากจะ อันนี้อาจจะตอบคำถามเรื่องสัญญาได้ก็คือเราคุยกันว่าเราอยากจะ มีลูกเลยเพราะว่าผมก็40กว่า ก้อยก็30ละ37ย่าง36ย่าง 37ซึ่งก็ถ้าอยากวิ่งตามลูกให้ทันก็ต้อง
36
ด่วนๆก็ต้องด่วนๆก็
ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
10 10 5 10 เลยฮะ โอเค ครับผม
กี่คนนะคะเพราะพี่ตูนรู้สึกเหมือนอยากมีลูกมาก
ใช่ใช่จริงๆมันเป็นความฝันของผมมันเหมือน เรื่องที่ผมตอบไปเรื่องการขยับขยายที่ทางของตัวเองในฐานะความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย การมีลูกมันคือการที่เราอาจจะมีชุดความคิดอีกแบบหนึ่ง เราอาจจะแบบไม่ได้ใช้ชีวิตอาจจะไม่ได้เห็นผมออกไป ทำอะไรวิ่งไกลๆหรืออะไรแต่เรื่อง หรือปีนเสาคอนเสิร์ตหรือกระโดดลำโพงหรืออะไรเพราะเราห่วงลูกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้แต่เราก็อยากที่จะ ไปเผชิญ กับมัน
อืม
ว่ามันจะสนุกแค่ไหนจะลำบากแค่ไหน
อยากพาลูกไปวิ่งมาราธอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบพ่อแม่ไปวิ่งแล้วก็มีลูกรอเชียร์อยู่หน้าเส้นชัยมันคงเป็นภาพที่แบบน่ารักดีอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ครับ อืมอืมอืม
คือแผนในอนาคตก็คือ แม่ของลูก
แม่บ้านไปเลย
คือก้อยก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นไปตาม วิถีชีวิตอะค่ะคือเราก็ไม่ได้อยากไปแบบกะเกณฑ์อะไรว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็อยากที่จะสนุกไปกับมันเพราะว่า
ธรรมชาติ
แต่แน่นอนว่าบทบาทในการทำงานในวงการบันเทิงในช่วงแรกก็อาจจะมันอาจจะลดลงเพราะว่าพอเรามีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง คือก้อยเป็นคนที่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเราจะเป็นแม่เราก็อยากจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดอะ คือเหมือน ทำได้ทีละอย่าง <laughs> คือเหมือนแบบโฟกัสก็แบบโอเค ตอนนี้ถ้ามีลูกก็เราก็อยากจะเลี้ยงเขาด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้มันดีที่สุดในส่วนอื่นๆก็ยังจะทำต่อค่ะคือคงไม่ได้หายไปไหนจากวงการบันเทิงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ ถี่หรือไม่ได้บ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเวลาจะรับงานอะไรก็ต้องคำนึงถึงพี่ตูนด้วยครอบครัวด้วยแล้วก็เราอาจจะย้ายถิ่นฐานไป อยู่ที่อื่นใช่ใช่ที่ไม่ใช่กรุงเทพอะไรเงี้ย
ต่างจังหวัดครับ ครับ
แผนไว้น่าจะเป็นสักเมื่อไหร่ที่จะเริ่มย้ายถิ่นฐาน
ผมว่ามันด้วยธรรมชาติมันน่าจะ2-3 ปีนะครับ2-3 ปีที่ กว่า วิถีชีวิตที่เรา ต้องปรับเนี่ยการเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตตามที่ต่างๆมันเป็นยังไงชีวิตก้อยกับงาน สมมุติมีลูกแล้วจะเป็นยังไง
อืม
บ้านที่ plan ไว้จะสร้างเสร็จไหมด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ แต่คาดว่าอยากให้ลงไปให้เร็วที่สุดนะครับประมาณสัก2 ปี3 ปีครับครับ
เราเรื่องลูกนี่คือแผนอาจจะมี
นี่เลย ถ้าผมมีความสามารถพอ
<laughs> แปลว่าอะไรคะ
ไม่ ไม่
<laughs> แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่มานี่แปลว่าอะไรคะ ไอ้
คนจะ save ไว้
<laughs>
อันนี้คือเรามั่นใจ
<laughs> พี่แป๊ะ
ใช่
เราไปตรวจ
ก็ไป ตรวจมา
ใช่คือเตรียมตัววางแผนกันเป็นคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเราก็อยากจะใช้วิธีธรรมชาติเนาะ
ครับครับ ใช่ใช่
ใช่ค่ะก็ลองดูกันก่อนว่าแบบ นั่นแหละ <laughs> อย่างที่พี่ตูนบอกว่า
ใช่ใช่
อยากมีผู้หญิงผู้ชาย
ใช่มันได้หมดเลยครับขอให้เขาสมบูรณ์ครับครับ
ใช่ไม่ซีเรียสเลยค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
สักกี่คน
ไม่ ไม่ได้แล้วด้วย
แต่พี่ตูนเหมือนอยากมีลูกแฝดป่ะ
ผมอยากคืออยากมีมากกว่าหนึ่ง คืออยากเขามีเพื่อน แล้วก็ด้วยก้อยเนี่ยเขาก็ บางทีใกล้แบบสมมุติมีคนแรกอายุ37ปีหน้าสมมุติโชคดีได้ลูกปีหน้า อีกทีหนึ่ง38หรือ39เนี่ยเราก็คิดว่ามันอาจจะแบบ เสี่ยงไหมหรือไม่ดีกับแม่และลูกอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแฝดอาจจะเป็นทางเลือกที่ใช่สำหรับครอบครัวเราอะไรเงี้ยก็คือ
แสดงว่าก็ต้องมีเพิ่มความแพทย์
ก็ต้องอย่างนั้นถ้าสมมุติถ้าเรา
ถ้าจะมีแบบนั้นแต่ว่าก็
ถ้าจะ แต่ว่าอยากจะลองให้มัน
ลองธรรมชาติดูก่อนใช่ค่ะ
ธรรมชาติดูก่อนครับครับ
<laughs> คุยอะไรคะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือเหมือนแบบ plan B ใช่แต่เราก็จะลองใช้ความสามารถของเราก่อน <laughs> ตามนั้น
เดี๋ยวพอถัดจากนี้ทุกคนก็จะมากดดัน
<laughs>
ครับผม
พูดถึงงานในวันนี้ คืนนี้จะเป็นไงบ้าง
ก็ค่ำคืนนี้
เดือด พูดได้คำเดียว
น่าจะสนุกแล้วก็ คือตอนแรกเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็น ไซส์ขนาด นี้อะไรเงี้ยแต่พอเรามานั่งคิดกันอะ ตลอดทางผมร้องเพลงมา18 ปีเกือบ20 ปีก้อยก็อยู่ในวงการมาเกือบ
10 กว่าปี
10 กว่าปี ก็มี คนหลายๆคน พี่ๆผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่ในวงจรชีวิตเราที่เข้ามา
อืม
สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนเราเพื่อนๆเราเองตลอดตั้งแต่ผมก็เพื่อนสุพรรณเพื่อนสวนกุหลาบเพื่อนที่จุฬาเพื่อนที่ เล่นดนตรีกันอีกอะไรเงี้ยมันเล็กไม่ได้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น วันที่เราได้ขอบคุณเขา วันที่เราได้จัด ปาร์ตี้สักอันหนึ่งเพื่อ ให้พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็
อืม
มีความสุขด้วยกันยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยกันแล้วก็ ขอบคุณ
แทนคำขอบคุณ
ให้เขามีความสุขใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ยัง เบควงซิลมาไหมครับ
<laughs>
พี่ตูนได้แจกให้หรือเปล่าเชิญไหม
ผมเชิญ
มาเชิญ
ครับ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ถ้า
แสดงว่าเราก็อยู่ในงานนี้ด้วย
แต่ว่านะแต่ว่านาเน็กบอกว่า เป๊กวงซิลทำพี่เป๊กทำไว้เท่าไหร่นาเน็กจะทำให้มากกว่านั้น
ต้องมีภาพจำ
<laughs> เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
ครับผม
ฮันนีมูนที่ไหนครับผม
ฮันนีมูน
ภูเก็ต
ภูเก็ตก็ลงไปภูเก็ตครับใช่ใช่
ที่เดิมค่ะ พี่ตูนมี plan ไปวิ่งมาราธอนต่อ หลังจาก
ใช่ใช่อาทิตย์หน้า
จบงานแต่ง
ครับครับ
ซึ่งตอนแรกชวนก้อยไปวิ่งมาราธอนด้วยก็พักก่อน ใช่เพราะว่ามันน่าจะโหดอยู่อะค่ะ42กิโลแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเลยแต่ก็เนี่ยค่ะเราก็มีหน้าที่ไป support เหมือนเดิม ค่ะ
มีอะไรอยากบอกกันและกันในวันนี้ไหมคะในฐานะที่เกิดมา
ใครก่อนครับ
พี่ตูนก่อน
โอเค ก็ บอกผ่านกล้องนะกันนะผมเขินที่บอกเขานะครับ ไม่เอา
<laughs> พี่ปิ๊ก
อ้าว
ไม่เอาเลย
ครับ อ๋อข้างหลังหัวเราะกันลื่นเลยครับ ก็ มันวันนี้มันสำหรับผมเองอ่ะมันเกินจริงมากมัน ไม่เคยคิดว่ามันจะมีภาพ แบบนี้หรือแม้กระทั่งงานตอนเช้า ในจินตนาการของผมมาเลยคือรู้ว่าอยากแต่งงานแต่ไม่เคย คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้พ่อแม่จะต้องมานั่งแบบนี้แบบนี้ กราบเท้าท่าน ท่านอวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ก็ ภาพ วันนี้มันดีมากสำหรับผมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ มันทำให้ผมมีความสุข มาก แล้วอยากจะขอบคุณ เพราะว่าความสุขทั้งหมดภาพที่มีทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า เขา เพราะว่ามีเขาครับ
อืม โหยากเลยอะพูดต่อจากพี่ตูน
พูดจากใจก็ได้
<laughs> ก็ จริงๆคล้ายๆกันนะคะอืม คือก่อนที่จะ ก่อนที่จะเริ่มต้นวันนี้ เราก็ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่หลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกๆคนจะพูดเหมือนกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามให้นึกถึงวันแรกที่เราเจอกัน นึกถึงวันที่เรา ตกหลุมรักกัน ซึ่ง ตลอดเวลา10 ปีที่ผ่านมาคือแบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากมากๆมากๆจริงๆแล้วก็ เรา คือไม่ว่าจะร้ายหรือดี หรือจะเจออะไรก็ตาม พี่ตูนก็ไม่เคยไปไหน แล้วก็ ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยคือ มันมากพอที่จะทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่ง กล้าที่จะมีแรงเดินต่อไปในทุกๆวัน โอเค หนึ่ง สอง สาม ใช่ค่ะ คือ ความรักที่พี่ตูนให้ก้อย มันมากพอที่จะทำให้ก้อยมีแรงเดินต่อไปในทุกๆวัน แล้วก็ ผ่านเรื่องราวทุกๆอย่าง ด้วยกัน ซึ่ง ก็ว่าชีวิตคู่เรามันเหมือนการวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะ ไปไปมามามัน คือระหว่างทางเราต้องผ่านทั้งการฝึกซ้อม ความอดทน กว่าจะลงสนาม บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับอะไร จะร้อนจะหนาว
8 7
ทางจะยากลำบาก เราจะบาดเจ็บไหม จะเป็นอะไรไหม แต่ว่าสุดท้ายพอเราเดินไปถึงเส้นชัยแล้วอะ ทุกอย่างมันสวยงามเสมอ ซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกว่า จริงๆเรา เหมือนจะเดินไปถึงเส้นชัยนะ แต่ว่า จริงๆแล้วมัน
เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นของก้าว ของมาราธอนใหม่ในชีวิต
ก้าวใหม่
ที่เราจะต้องไปด้วยกันต่อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับขอโทษด้วยที่ลงมาสายนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆ ถือโอกาสขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่แบบเมตตาก้อยกับพี่ตูนมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา
ผม20ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ